คืออาหารที่เตรียมไว้ให้กับพระสงฆ์นะครับ
อันนี้เนาะ ตรงนี้เต็มไป
ก็จะมี
อ่าเตรียมไปที่ไหนพี่เอ็ม
ขนมจีนนะครับ มีผลไม้นะครับ
อ่า พวกนี้เตรียมถวายพระนะคะ
อาหาร อาหาร
ค่ะ
เช้าภัตตาหารเช้าให้กับพระสงฆ์นะครับ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะประเคนนะคะเดี๋ยวจะประเคน
อันแม่ชีไปหาอยู่
ครบดีกว่า ครบดีกว่า ครบเนาะ ครบสิบ
ซ้อมนะยังสอง สอน
เดี๋ยวนะนับก่อนนะคะ
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ให้ดูบรรยากาศด้านใน
มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
บรรยากาศรอบๆ
อานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธังอุเทตยัญญาภุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัตเวปภาโสตังตังนามาสาวิหเรสวรรณังปัตเวปภาสังตยัญจะพุทธาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังคารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิพุทธานังนะโมวิพุทธิยาอิมังโสปริตังปัจจวาโมโรจะ เอสนาเปตยัญจะกุมาเอกราชาหริสวะ
นี่การลำที่ ศาลพระพรหมแล้วก็ องค์ปู่ปริจิตรนะครับเป็นการลำสองที่นะครับ นะครับให้ชมกันนะครับลำสองที่เลยนะครับตอนนี้
แต่ว่าเราจะถ่ายยังไงให้ได้สองจุดพร้อมกัน
การลำสองที่นะครับเดี๋ยวไป อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นที่ ลานองค์ปู่นะครับลานสองที่เลย ก็เป็นการลำสองที่เลยครับวันนี้
ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
วันนี้มีการรำสองที่เลยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ จุดนี้ก็จะเป็นที่ลานองค์พญานาคนะครับ ปริจิตรนาคานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างด้านในกันนะครับทีนี้
สวัสดีค่ะคุณดาริน สวัสดีค่ะคุณจารุณีนะคะ สวัสดีคุณพัชรินค่ะ